นิทานชาดกเป็นสมบัติล้ำค่าของชาวพุทธ นิทานชาดกไม่ใช่เรื่องที่แต่งขึ้นเพื่อสอนคุณธรรม แต่นิทานชาดกคือเรื่องในอดีตชาติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระองค์ทรงแสดงแก่พระภิกษุในโอกาสต่างๆ เพื่อเป็นแบบแผนในการทำความดี หลักธรรมที่ได้จากการรับชมและรับฟังนิทานชาดกนี้ สามารถนำไปใช้ให้เป็นคุณประโยชน์ในการดำเนินชีวิตของตนเองและผู้อื่น ชาดก 500 ชาติ มฆเทวชาดก ชาดกว่าด้วยเทวทูต พุทธกาลสมัยครั้งที่องค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประกาศพระบรมสัมมาสัมโพธิญาณเผยแผ่พระธรรมคำสอนเพื่อนำชาวโลกไปสู่ทางดับทุกข์นั้น ยังมีภิกษุกลุ่มหนึ่งนั่งประชุมสนทนากันในธรรมสภาณพระเชตวันมหาวิหาร ถึงการที่องค์สมเด็จพระศาสดาเสด็จออกบรรพชาว่า
พวกท่านทั้งหลาย ในกาลก่อนโน้นพระศาสดาของพวกเราทรงเป็นถึงมกุฎราชกุมารแห่งศากยวงศ์อันยิ่งใหญ่เชียวนะ
พระองค์พรั่งพร้อมด้วยเพชรนิลจินดามากมาย ทั้งเครื่องบำรุงบำเรอความสุขอันประณีต แต่พระองค์ก็ยังละทางโลกออกมาบวชช่างน่าเลื่อมใสศรัทธายิ่งนัก
ใช่ พระองค์ทรงเป็นผู้มีบุญญาธิการอันสูงส่งสุดที่จะหาประมาณมิได้
ทรงยอมสละราชสมบัติเสด็จออกมหาภิเนษกรมเพื่อให้บรรลุพระสัมมาสัมโพธิญาณนำชาวโลกทั้งปวงล่วงสู่การดับทุกข์ที่แท้จริง
ในครั้งนั้นพระพุทธองค์ทรงเป็นเจ้าชายผู้พรั่งพร้อมด้วยเครื่องบำรุงบำเรอความสุขนั้นแต่ทว่าความสุขเหล่านั้นเป็นเพียงแค่เปลือกนอกนานวันเข้าก็เป็นความเบื่อหน่ายหาใช่ความสุขที่แท้จริง ในวันหนึ่ง เจ้าชายหนุ่มได้เสด็จออกไปนอกพระบรมมหาราชวังทอดพระเนตรเห็นเทวทูตทั้งสี่อันได้แก่ คนแก่คนเจ็บคนตายและสมณเพศ เพียงเท่านั้นก็ทรงได้สติมองเห็นภัยในวัฏสงสารคือการเวียนว่ายตายเกิดของมนุษย์ พระองค์จึงทรงหมดอาลัยในโลกียสุข ตัดสินพระทัยสละราชสมบัติเสด็จออกมหาภิเนษกรม หันหน้าเข้าสู่ธรรมะเพื่อบรรลุพระสัมมาสัมโพธิญาณ ลำดับนั้นพระศาสดาได้เสด็จมายังโรงธรรมสภาทรงประทับนั่งบนพุทธอาสน์แล้วตรัสถามแก่ภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บัดนี้พวกเธอนั่งสนทนากันด้วยเรื่องอะไรหรือ
ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์ทั้งหลายมิได้นั่งสนทนากันด้วยเรื่องอื่นใด หากแต่นั่งพรรณนาถึงการเสด็จออกบรรพชาของพระองค์เท่านั้น
ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ตถาคตมิได้ออกเนกขัมมะแต่ในบัดนี้เท่านั้น แม้ในกาลก่อนก็ได้ออกเนกขัมมะมาแล้วเหมือนกัน เมื่อได้ยินดังนั้น ภิกษุทั้งหลายจึงอาราธนาพระผู้มีพระภาคเจ้า เพื่อตรัสเล่าถึงการเสด็จออกมหาภิเนษกรมของพระองค์ให้ฟังดังนี้ อดีตกาลนานมาณกรุงมิถิลาในแคว้นวิเทหรัฐยังมีพระมหาธรรมราชาพระองค์หนึ่งทรงพระนามว่ามัคคเทวะ พระองค์ทรงปกครองบ้านเมืองด้วยทศพิธราชธรรม บ้านเมืองในยามนั้นสงบสุขร่มเย็นจนเป็นที่จงรักภักดีของเหล่าพสกนิกรและข้าราชบริพารยิ่งนัก ในกาลนั้นมนุษย์มีอายุยืนยาวถึง 252,000 ปี เหตุเพราะสิ่งแวดล้อมทุกอย่างบนโลกยังมีความบริสุทธิ์ ผู้คนกินดีอยู่ดีไม่มีสรรพภัยมาแผ่วพาน ทุกคนต่างปรารถนาดีต่อกันเรื่อยมา ถึงกระนั้นพระราชามัคคเทวะก็ไม่ได้หลงไหลเพลิดเพลินอยู่แต่ในความสุขจากราชสมบัติเท่านั้น แต่ทรงระลึกพระองค์อยู่เสมอว่าความตายต้องมาเยือนพระองค์เข้าสักวัน วันหนึ่ง ขณะที่พระราชามัคคเทวะประทับอยู่ในพระอุทยานตามลำพัง พระองค์ทอดพระเนตรเห็นดอกบัวในสระบ้างก็ยังตูมเต่ง บ้างก็เบ่งบาน บ้างก็แห้งเหี่ยวโรยราไปตามกาลเวลา อันเป็นสัจธรรมในธรรมชาติเหล่านั้น
ชีวิตคนเรานี้ช่างไม่จีรังยั่งยืน เมื่อเป็นเด็กเติบโตล่วงเข้ามัชฌิมวัย ก็แก่ชรารอวันตาย เวลาแห่งชีวิตเนี่ย ช่างเหมือนสายน้ำที่ไหลไปไม่มีวันย้อนกลับ
พระเจ้ามคเทวะนั้นทรงให้กาลเวลาอันยาวนานหมดสิ้นไป วันหนึ่ง พระองค์ตรัสเรียกช่างกัลบกมาตัดตกแต่งพระเกศาว่า
ดูก่อนช่างกัลบกผู้เป็นสหายท่านเห็นผมงอกบนศีรษะของเราในการใดท่านจงบอกแก่เราในการนั้น
พะยะค่ะฝ่าพระบาท
วันหนึ่ง นายช่างกัลบกได้เห็นพระเกศางอกเส้นหนึ่งในระหว่างพระเกศาทั้งหลาย อันมีสีดังดอกอัญชันของพระราชามคเทวะ จึงกราบทูลว่า
ข้าแต่องค์สมมุติเทพมีพระเกศางอกเส้นหนึ่งปรากฏแก่พระองค์พะยะค่ะ
สหายถ้าเช่นนั้นท่านจงถอนผมงอกนั้นแล้วจงนำมาวางในมือของเรา
พะยะค่ะฝ่าพระบาท
ช่างกัลบกจึงเอาแหนบทองถอนพระเกศางอกเส้นนั้น แล้วนำมาประดิษฐานอยู่ในฝ่าพระหัตถ์ของพระราชามคเทวะ
นี่พะยะค่ะพระเกศางอกเส้นนั้น
เมื่อพระราชาได้ทรงเห็นผมงอกของตนแล้ว ก็ทรงคิดตรึกตรองถึงวัยอันล่วงไป พระองค์ทรงสังเวชพระทัยเป็นยิ่งนัก
ดูก่อนมคเทวะผู้โง่เขลา บัดเนี่ยชีวิตเราล่วงเลยมาถึงวัยชราแล้วหรือนี่เหลือเพียง 84,000 ปีจนตราบเท่าผมงอกเกิดขึ้นก็ยังมิอาจละกิเลสทางโลกได้เลย ผมงอกเส้นเนี่ยก็เปรียบเสมือนหนึ่งพญามัจจุราชที่รอเราอยู่เบื้องหน้า เราคงหลีกหนีไม่พ้นความตายเป็นแน่
เมื่อพระเจ้ามคเทวะทรงรำพึงถึงพระเกศางอกที่ปรากฏแล้ว ความเร่าร้อนพระทัยภายในก็เกิดขึ้น ยังผลให้พระเสโทในพระสรีระก็ไหลออก ต้องใช้ผ้าสาดกซับพระเสโทออก พระองค์ทรงมีพระดำริว่า
เราควรออกบวชในวันนี้แหละ
เมื่อพระราชามคเทวะทรงตัดสินพระทัยแน่วแน่ จึงทรงประทานบ้านเพื่อเป็นรางวัลแด่ช่างกัลบก พร้อมทั้งรับสั่งให้เรียกพระโอรสพระองค์ใหญ่มาเข้าเฝ้า
เสด็จพ่อเรียกลูกมา มีเรื่องอันใดจะให้ลูกรับใช้หรือพะยะค่ะ
ดูก่อนบัดเนี่ยผมงอกปรากฏบนศีรษะของพ่อแล้วพ่อเป็นคนแก่แล้วก็กามทางโลกของมนุษย์พ่อได้บริโภคแล้วฉะนั้นถึงเวลาแล้วที่พ่อจักแสวงหากามอันเป็นทิพย์ด้วยการออกบวชเจ้าจงครอบครองราชสมบัตินี้ส่วนพ่อบวชแล้วจักอยู่กระทำสมณธรรมในอัมพวันอุทยานชื่อมคเทวะ
หากเป็นพระประสงค์ของเสด็จพ่อ ลูกก็อนุโมทนาในบุญนี้ด้วยพะยะค่ะ
เหล่าขุนนางและอำมาตย์ทั้งหลายเมื่อได้รู้ว่าพระราชามคเทวะผู้มีพระประสงค์จะออกผนวดแสวงธรรมก็พากันไปเข้าเฝ้าแล้วทูลถามถึงเหตุด้วยความสงสัยว่า
ข้าแต่องค์สมมุติเทพ อะไรเป็นเหตุแห่งการทรงผนวดของพระองค์พะยะค่ะ
ผมที่งอกบนศีรษะของเรานี่เกิดแล้วพรากเอาวัยหนุ่มไปจากเราซะแล้ว เหมือนกับพญามัจจุราชมาบอกแก่เราว่าจงหยุดปล่อยเวลาให้ล่วงไปอย่างไร้ค่าเช่นนี้ถึงเวลาที่เราควรจะออกบรรพชาได้แล้ว
พญามัจจุราชที่พระราชามคเทวะตรัสถึงมีชื่อว่าเทวะเรียกว่าเทวทูตผมงอกจึงเปรียบเสมือนหนึ่งพญามัจจุราชที่มาเตือนสติให้บุคคลระลึกถึงวัยที่ล่วงไป เมื่อผมงอกทั้งหลายปรากฏบนศีรษะของบุคคลใด บุคคลนั้นย่อมเป็นเหมือนยืนอยู่ในสำนักของพญามัจจุราชเพราะฉะนั้นผมงอกทั้งหลายท่านจึงเรียกว่าทูตของเทวะคือมัจจุที่ชื่อว่าเทวทูตเพราะเป็นทูตเหมือนเทวะ พระราชามคเทวะนั้นครั้นตรัสอย่างนี้แล้วจึงสละราชสมบัติบวชเป็นฤาษีในวันนั้นเองประทับอยู่ในมัคคอัมพวันนั้นเจริญพรหมวิหารสี่อยู่ 84,000 ปีดำรงอยู่ในฌานอันไม่เสื่อมครั้นถึงคราสวรรคตแล้วก็บังเกิดในพรหมโลกจุติจากพรหมโลกนั้นได้เป็นพระราชาพระนามว่าเนมิครองราชย์ในกรุงมิถิลาสืบต่อวงของพระองค์ที่เสื่อมลงและทรงผนวดในอัมพวันเจริญพรหมวิหารกลับไปเกิดในพรหมโลกตามเดิม ครั้นทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแสดงแล้วจึงทรงประกาศอริยสัจสี่ในเวลาจบอริยสัจภิกษุบางพวกได้เป็นพระโสดาบันบางพวกได้เป็นพระสกทาคามี บางพวกได้เป็นพระอนาคามี ดูก่อนภิกษุทั้งหลายตถาคตมิได้ออกมหาภิเนษกรมแต่ในบัดนี้เท่านั้นแม้ในกาลก่อนก็ได้ออกบรรพชามาแล้วเหมือนกัน
สาธุ
ในวาระการต่อมาช่างกัลบกกำเนิดเป็นพระอานนท์พระโอรสในพระราชามคเทวะกำเนิดเป็นพระราหุลส่วนพระราชามคเทวะเสวยพระชาติเป็นพระพุทธเจ้า พระคาถาประจำชาดก อุตตังมังคะรุหาไมหัง อิเมชาตาวโยหรา ปาตุภูตาเทวทูตา ปัปพัชชาสัมมโยมะมัง ผมที่งอกบนศีรษะของเรานี้เกิดขึ้นนำเอาไว้ไปเสีย เทวทูตปรากฏแล้วบัดนี้เป็นสมัยบรรพชาของเรา